สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับสองตัวแสบนะครับ
แซ่บแซ่บ
รอที่จะทำงานนะครับผม น้องจอนนี่กับน้องหยาดฝนนะครับผม ควันฟุกได้อะไร เอา
โอ้ย
เอามาให้ลูกชายอันนี้รอเองซะแล้ว
แซ่บมันหวาน
กินเองนะอุ้ยนี่อาหารของจอนนี่เยอะแยะเลยเนี่ย ให้แบ่งยายบ้างบ่นี่ เออแบ่งยายน้อยนี่สักลำ เอาให้ยายกินหน่อยสักลำ นี่นะครับ จอนนี่ขออันหนึ่งนะให้ยายกินบ้าง ของเด็กน้อยนี่ของกินเพียบเลย
เฮ้ยเฮ้ย จะต้องหอย ไม่จ้ากินเลย
คุณน้องหยาดฝน เวลามีของกินนี่นิ่งจัง
เฮ้ย
เวลาไม่มีนี่ป่วนมากเลยนะน้องหยาดฝน
ถอยมานี่ถอย ถอยมาถอย
ไอ้จันนี่ขอเลย
เอาของหนูไปไหนเอาหนู ถอยมานี่เร็วละเออ
อันนี้ของยายของยายโอ้ของจอนนี่เยอะแยะเลยเนะ
ถอยมา ถอยมาเร็ว
เขาขอแล้วให้เขานะครับผม เดี๋ยวให้อันนี้เขา ลายอ้อย ว่าน้องขอเร็วนะครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาลำของเขาไปเอาไป
อันเนี้ย เออนี่กินไปเอ้าว่าท่านแล้ววันนี้หยาดฝนกินเหรอ
เขาไม่ได้ดี ไปเถอะไป
หยาดฝนประจำที่แล้วนะครับผม แขกมาแล้วนะครับ พี่พลอยนะครับ โอ้คุณยาย <laughs> คุณยายหันหลังมา คุณยายคุณยายหันหลังให้เลยคุณยาย ตุ๊กตาแล้วก็พังดอกแก้วอยู่ด้านนี้นะครับผม เอ้า คุณยายมีของกินแล้ว หลังกินทางมะพร้าวนะครับ อ้อยขอมาจากจอนนี่นะครับ สองชิ้นนะให้เขา เอาบรรยากาศเล็กน้อยมาฝากนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ